ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกัน ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะจ๊ะ ตอนที่ 1866 ลูกชายคนที่ 9 ของปรมาจารย์ผี เมื่อจางลั่วเฉินลากร่างของมหาเซียนออกมา เขาค้นพบว่ามีร่องรอยของพลังเซียนเล็ดลอดออกมาจากร่างกาย โดยเฉพาะส่วนที่เน่าเสีย นั่นทำให้เขาคิด สัตว์ครึ่งเทพนั่นคงจะกลืนเทพผู้สูงสุดคนนี้ทั้งเป็น ร่างกายของเขาไม่ได้เน่าเปื่อยตามธรรมชาติ แต่พังทลายลงด้วยพลังของสัตว์ครึ่งเทพในท้อง เขาหยิบกระบี่ออกมาจากมือของมหาเซียนที่ตายไปแล้ว และเรียกเปลวไฟออกมาจากฝ่ามือของเขาเพื่อชำระให้บริสุทธิ์ สนิมหายไปจากกระบี่ ตอนนี้มันแวววาวด้วยแสงที่เย็นเฉียบ กระบี่นี้เป็นอาวุธของมหาเซียนอย่างแท้จริง ซึ่งมีพลังของมหาเซียนจำนวนมาก จางลั่วเฉินปลดปล่อยพลังสมาธิของเขา เพื่อตรวจสอบจำนวนและระดับของจารึกบนกระบี่ ทันทีหลังจากนั้น ก็มีเสียงสูงและรุนแรงดังออกมาจากกระบี่ ขณะที่เขาส่งพลังสมาธิเข้าไปในอาวุธ กระบี่สั่นสะเทือนอย่างรุนแรง มันหลุดออกมาจากนิ้วของจางลั่วเฉินและกลายเป็นมังกรน้ำแข็ง และบินไปยังบริเวณขั้วโลกของดาวจิตวิญญาณสงคราม จางลั่วเฉินนวดข้อมืออันเจ็บปวดของเขาด้วยความประหลาดใจ นั่นเป็นจิตวิญญาณแห่งการปฏิบัติอันทรงพลัง เป็นไปได้ไหมว่านี่จะเป็นหนึ่งในอาวุธเซียนหมื่นในขลาสิบเหยาน่ะ มันจะเป็นอะไรก็ช่าง มาปราบมันก่อน การมีกระบี่นี้ช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งในด้านการต่อสู้ของข้าอย่างมาก วิญญาณชั่วร้ายภายในกระดูกจักรพรรดิอี้กล่าว ไม้เท้ากระดูกจักรพรรดิอี้ได้ดูดซับหมอกวิญญาณของเฒ่าอำพันในช่วง 8 ปีของการเก็บตัวฝึกฝนภายในเมืองเซียนตะวันออก ตอนนี้สามารถท้าทายราชาเซียนขั้นจักรวรรดิแห่งกฎเกณฑ์ได้แล้ว ความแข็งแกร่งของมันเพิ่มขึ้นอย่างมากหลังจากดูดซับไอพลังของราชาศพมหาเซียน ผู้ฝึกฝนคนอื่นๆก็เห็นว่ากระบี่เป็นอาวุธที่ไม่ธรรมดา พวกเขาทั้งหมดจางหายไปเป็นแสง พวกเขาไล่ล่ากระบี่ไปยังบริเวณขั้วโลก คนเหล่านี้เป็นไก่ต่อหน้าศัตรู แต่ยังเป็นบีเวอร์ที่กระตือรือร้นในการต่อสู้เพื่อสมบัติ โดยไม่รอช้าจางลั่วเฉินเก็บร่างของมหาเซียนและไล่ล่า ดินปรากฏเป็นสีแดงเลือดเมื่อเขาเข้าใกล้บริเวณขั้วโลกมากขึ้น หมอกสีแดงเลือดในอากาศปิดกั้นการมองเห็นของผู้ฝึกฝน ผู้ฝึกฝนเหล่านั้นที่ไล่ตามกระบี่ไปได้หายตัวไป จากขอบเขตการมองเห็นของเขา พลังสมาธิของเขาสามารถขยายออกไปได้เพียงไม่กี่ลี้เนื่องจากพลังปราบปรามของสัตว์ครึ่งเทพ นี่ไม่ดีและ ราชาอาชุรันตัวต่อโลหิตจะฆ่าเราทีละคนได้อย่างง่ายดาย จางลั่วเฉินมีความรู้สึกไม่ดี และอยากจะกลับไปพบกับนางฟ้าเทนชู ในขณะนี้เขาได้ยินเสียงฝีเท้าเป็นชุด เขาเกรงตัวและรีบซ่อนตัวอยู่หลังก้อนหินขนาดใหญ่ พร้อมทั้งเรียกพลังของลูกประคำจักรพรรดิฝอ เพื่อปกปิดไอพลังของเขา เมื่อเสียงฝีเท้าเข้ามาใกล้มากขึ้น อากาศที่น่ากลัวราวกับกระดูกที่ดูเหมือนฝุ่นสีแดงเข้มก็ปรากฏมาจากระยะไกล เสียงฝีเท้ามาจากฝุ่น กลุ่มผีโผล่ออกมาจากฝุ่นสีแดงเข้มประมาณ100ตัวได้ก่อเป็นวัตถุ พวกนั้นคือราชาผี และแต่ละตนก็ดูเหมือนผู้ส่งสารแห่งนรก ราชาผีบางตนดูเหมือนผู้ชายหล่อ ผู้หญิงสวย ผู้เฒ่าและเด็กบางคน นอกจากนั้นราชาผีบางตัวยังขี่สัตว์ต่อสู้ระดับราชาซากศพ พร้อมกับขวานกริชเปื้อนเลือดอยู่ในมือ จางลั่วเฉินหายใจไม่ออก ถ้าเขาไม่แน่ใจว่านี่คือลั่วซุย เขาคงจะสงสัยว่าเขาตกนรกไปแล้ว แม้ว่าเขาจะอยู่ในนรก แต่โอกาสที่จะได้เห็นราชาผีจำนวนมากในคราวเดียวนั้นหายาก ราชาผีสูง 30 ฟุต 4 องค์กำลังถือเกี้ยวที่ทำมาจากหยกขาวอยู่กลางขบวน ม่านของเกี้ยวนั้นทำมาจากเชือกลูกปัดกระดูก ซึ่งทำให้เสียงที่ไพเราะเมื่อสายเหล่านั้นชนกัน จางลั่วเฉินแทบจะมองไม่เห็นร่างนั้นผ่านม่านลูกปัดกระดูก เขารู้ว่ามันเรียว แต่เขาไม่เห็นหน้าหรือรูปเพศของมัน เขาไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าเป็นมนุษย์หรือเป็นผี มีดอกไม้เซียนอยู่บนเกี้ยวหยกขาว เขาจำดอกไม้นั้นได้ มันคือดอกทิวลิปปีศาจ ซึ่งเป็นสมุนไพรเซียนอายุ 100,000 ปี ที่เขาพบเมื่อที่มาลู่ซุยเป็นครั้งแรกในตอนนั้น ดอกทิวลิปปีศาจมีพลังทางสมาธิที่ทรงพลัง มันเป็นพืชที่อันตรายและดุร้ายมาก สิ่งที่กระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นของจางลั่วเฉินก็คือดอกทิวลิปปีศาจที่ขับไล่ผีเหล่านั้น หรือเป็นร่างสีดำในเกี้ยวที่ควบคุมดอกทิวลิปปีศาจ ทันใดนั้นหมอกเลือดในอากาศก็เพิ่มขึ้นด้วยความปั่นป่วน ขณะที่ร่างสูงและเรียวล้มลงไปพร้อมกับเสียงดัง ร่างนั้นคือหยุนกงหมิง หนึ่งใน12กงหมิงแห่งนิกายนภา หยุนกงหมิงถือกระบี่ของราชาศพมหาเซียน แต่ดูเหมือนว่าเขาจะยังไม่ปราบปรามมัน มันต้องเป็นวิญญาณแห่งกระบี่ที่ลากเขาไปที่นั่น ข้าไม่เชื่อว่าข้าไม่สามารถปราบปรามวิญญาณกระบี่ได้ ทันใดนั้นหยุนกงหมิงก็สัมผัสได้ถึงอากาศที่หนาวเย็นผิดปกติในบริเวณโดยรอบ ต่อมาหัวใจของเขาก็เต้นรัวเมื่อเห็นกลุ่มผีในการมองเห็นของเขา กระบี่หลุดออกมาจากมือของเขา หลุดออกจากการควบคุมของเขา เขาไม่กล้าไล่ตามกระบี่ต่อไป แต่เขากลับรู้สึกหวาดกลัว และรวบรวมกำลังทั้งหมดเพื่อหลบหนีให้เร็วที่สุด เท่าที่จะทำได้ในระยะไกล ทำไมที่นี่ถึงมีราชาผีมากขนาดนี้ เป็นไปได้ไหมที่มีบุคคลที่ทรงพลังอีกคนจากเผ่าผีนอกจากราชาอาชุรันตัวต่อโลหิต จับเขาไว้ ข้าต้องการวิญญาณเสียงของเขา เสียงแก่ดังออกมาจากภายในเกี้ยว ราชาผีกลุ่มหนึ่งจางหายไปในเมฆหมอกและตามหยุงกงหมิงไป ในบรรดาราชาผีเหล่านั้น ราชาผีทั้ง 13 ตนที่ขี่สัตว์ต่อสู้ระดับราชาศพนั้นเร็วที่สุดและเป็นผู้นำ ด้วยความแข็งแกร่งของหยุนกงหมิง ผีนักขี่ทั้ง 13 คนก็ไม่อาจเทียบได้กับเขา หากพวกเขาต่อสู้แบบตัวต่อตัว เขาเคลื่อนไหวราวกับลำแสง จนเหลือแต่ฝุ่นที่อยู่ข้างหลังเขา เห็นได้ชัดว่าเขามีพลังเช่นเดียวกับผู้ฝึกฝนแห่งจักรวรรดิแห่งกฎเกณฑ์ วิญญาณเสียงของเขาต้องอร่อยแน่ๆเสียงขลุ่ยอันไพเราะดังมาจากภายในเกี้ยว คลื่นเสียงของขลุ่ยก่อตัวเป็นกระแสน้ำวนบินด้วยความเร็ว 1,000 เท่าเพื่อไล่ตามหยุนกงหมิง กระแสน้ำวนคลื่นเสียงแต่ละอันมีเส้นผ่าศูนย์กลางหลายสิบฟุต พวกเขารวมตัวกันและก่อตัวเป็นกระแสน้ำวนขนาดยักษ์ที่สูงประมาณ100 ฟุตทำให้หยุนกงหมิงติดอยู่ตรงกลาง แผ่นดินแตกออกจากทุกแห่งที่กระแสน้ำวนเคลื่อนตัว การโจมตีด้วยคลื่นเสียงสามารถบรรลุถึงระดับที่น่ากลัวเช่นนี้ จางลั่วเฉินตกตะลึง ราชาผีนักขี่ทั้ง13ตนออกมานอกกระแสน้ำวนและฟาดขวานกิจไปยังหยุนกงหมิงอย่างไร้ความปราณี ไปให้พ้น หยุนกงหมิงคำรามกดที่พุ่งออกมาจากร่างกายของเขากลายเป็นตาประทับ โจมตีราชาผีนักขี่และทุบมันจนกลายเป็นเมฆหมอกผี ขณะที่หยุนกงหมิงพร้อมที่จะพุ่งออกมาจากกระแสน้ำคลื่นเสียง ราชาผีตนอื่นก็พุ่งเข้ามาข้างหน้าและล้อมเขาไว้ หยุนกงหมิงโจมตีพลังของเส้นทางเซียนของเขาอย่างต่อเนื่องและทุบผีแต่อาการของเขากลับแย่ลงเรื่อยๆเขามีเลือดออกมากมายจนตัวของเขาชุ่มไปด้วยเลือดเซียนของเขา ไม่นานในการต่อสู้ในที่สุดราชาผีนักขี่หลายคนก็ฟันขวานกิจของพวกเขาแล้วสังหารหยุนกงหมิง ขวานกิจ9เล่มแทงทะลุร่างของหยุนกงหมิงและทำให้เขาคุกเข่าอยู่บนพื้นปากหน้าอกหน้าท้องและหลังของเขามีเลือดออกมากมาย ก่อนที่หยุนกงหมิงจะตายเขาเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าและร้องโหยหวน เขาพยายามจะลุกขึ้นแต่ราชาผีนักขี่ก็แทงขวานกิจเข้าไปในกะโหลกศีรษะของเขา ความแข็งแกร่งของหยุนกงหมิงนั้นเหนือกว่าเซียนกงหมิงมากแต่เขาเสียชีวิตด้วยวิธีที่น่าอับอายเช่นนี้จางลั่วเฉินที่ซ่อนตัวอยู่ในระยะไกลรู้สึกหนาวสั่น ราชาผีนักขี่ดึงวิญญาณเซียนของหยุนกงหมิงออกมาถือมันไว้ในมือและเคลื่อนกลับไปทางเกี้ยวหยกขาว เงาดำเรียวบนเกี้ยวพาวิญญาณเซียนขึ้นไปในอากาศและกลืนมันลงไป ไอพลังผีอันทรงพลังพุ่งออกมาจากเกี้ยวหยกขาวและกวาดออกไปทุกทิศทางพลังที่เล็ดลอดออกมาจากร่างสีดำเพิ่มขึ้นในเวลาชั่วครู่ กระบี่หายไปไหน ผู้ฝึกฝนจากศาลสวรรค์จะต้องซ่อนตัวอยู่ใกล้หาตัวมัน ร่างสีดำดูเหมือนจะสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่าง ขณะที่ราชาผีเหล่านั้นพร้อมที่จะเคลื่อนไหว ผู้ฝึกฝนเส้นทางกลุ่มใหญ่ก็กำลังเดินทางมาพร้อมกับดวงอาทิตย์สีแดงและแม่น้ำสวรรค์เพื่อปัดกวาดเส้นทางข้างหน้าร่างสีดำในเกี้ยวหยกขาวดูหวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัด มันไม่ได้ค้นหากระบี่ต่อไปแต่นำกองทัพผีและหายไปในหมอกสีเลือด หลังจากที่กองทัพหายไปจางลั่วเฉินก็โผล่มาจากด้านหลังก้อนหินขนาดใหญ่โดยมีเจดีย์ฟ้าครามอยู่ในมือ ก่อนหน้านี้ในขณะที่ราชาผีเหล่านั้นกำลังไล่ตามหยุนกงหมิงเขาได้ซ่อนกระบี่ของราชาศพมหาเซียนไว้ในเจดีย์ฟ้าครามอย่างเงียบๆนางฟ้าแห่งเทียนชูและผู้อาวุโสทั้งสี่ของนางพร้อมกับภาพเหมือนของแม่น้ำแดง พลังอันทรงพลังของภาพเหมือนแม่น้ำแดงสลายหมอกเลือดตอนนี้พวกเขาเห็นจางลั่วเฉินและร่างของหยุนกงหมิงจมกองเลือดอยู่ องค์รัชทายาทตี้ซูที่มาพร้อมกับนางฟ้าเทียนชูก็เลยวิ่งไปที่ร่างของหยุนกงหมิงและตรวจสอบสัญญาณชีพจรของเขา เขาคำรามด้วยความโกรธและใบหน้าของเขาบิดเบี้ยวดูน่าเกลียด เจ้าเป็นคนฆ่ากงหมิงเหรอเขาจ้องมองไปที่จางลั่วเฉินทันที เซียนกงหมิงและผู้ฝึกฝนระดับเซียนอีก 2-3 คนของราชวงศ์ศักดิ์สิทธิ์ตี้ซูปรากฏตัวข้างๆองค์รัชทายาทตี้ซูพวกเขากวัดแกว่งอาวุธและจ้องมองไปที่จางลั่วเฉิน ไม่ใช่ว่าพวกเจ้าทุกคนจะไม่รู้จักระดับการฝึกฝนของหยุนกงหมิง เจ้าคิดว่าข้าสามารถฆ่าคนได้ด้วยความสามารถของข้าในตอนนี้งั้นเหรอ จางลั่วเฉินซ่อนตัวในเจดีย์ฟ้าครามมานานแล้วนางฟ้าเทียนจูเข้าขัดขวางพหยุดยั้งผู้ฝึกฝนจากราชวงศ์ศักดิ์สิทธิ์ตี้สู่เกิดอะไรขึ้นที่นี่เหรอ การเสียชีวิตของชนชั้นสูงกงหมิงคนหนึ่งของพวกเขา ไม่นานหลังจากที่พวกเขามาถึงบริเวณขั้วโลกนั้น สร้างความเสียหายอย่างหนักต่อขวัญกำลังใจของพวกเขา จางลั่วเฉินสงบ เขาเล่าเรื่องทุกอย่างที่เขาเห็น ใบหน้าของผู้ฝึกฝนเหล่านั้นเปลี่ยนไป หากสิ่งที่จางลั่วเฉินพูดเป็นความจริง ก็ไม่ได้หมายความว่ามีบุคคลที่ทรงพลังจากสารนรกเข้ามายังบริเวณขั้วโลกของดาวจิตวิญญาณสงครามไม่ใช่หรือ ไอพลังวิญญาณอันทรงพลังที่ยังคงค้างอยู่ในอากาศต้องเป็นของราชาผีแล้ว ในที่สุดผู้ฝึกฝนของราชวงศ์ศักดิ์สิทธิ์ตี้สู่ก็สงบลงและเก็บอาวุธของพวกเขาไว้ ในเมื่อเจ้าอยู่ใกล้ทำไมเจ้าไม่ช่วยหยุนกงหมิงล่ะ นี่เป็นวิธีที่เจ้าปฏิบัติต่อพันธมิตรของเจ้าล่ะ องค์รัชทายาทตี้ซูกล่าวอย่างเย็นชา จางลั่วเฉินพบว่ามันเป็นเรื่องตลก เมื่อราชาศพมหาเซียนโจมตีเขา ไม่มีผู้ฝึกฝนของราชวงศ์ศักดิ์สิทธิ์ตี้ซูคนใดเข้ามาช่วยเขา เขาไม่ใช่นักบุญ เขายังไม่พร้อมที่จะเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยคนที่ต้องการให้เขาตาย หงทมินเข้ามาข้างๆจางลั่วเฉิน ข้ารีบไปอย่างรวดเร็วที่สุดเมื่อได้ยินเสียงการต่อสู้ก่อนหน้านี้ แต่ก็ยังสายเกินไปที่จะมาช่วยหยุนกงหมิง เนื่องจากศัตรูสังหารเขาอย่างรวดเร็ว เมื่อพิจารณาจากสิ่งนี้ศัตรูก็มีพลังที่น่ากลัวอย่างแน่นอน หากหลี่ลั่วหันเข้ามาแทรกแซง เขาคงถูกฆ่าตายเช่นกัน เจ้าว่าไหมล่ะ องค์รัชทายาทตี้ซูไม่ต้องการโต้เถียงกับหงทมิน เพราะนางเป็นลูกศิษย์ของเพื่อนของไม่เท่าคูซาน ตอนนี้เราเสียเปรียบ เราไม่สามารถทำผิดพลาดได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ผู้ฝึกฝนทุกคนรู้สึกหดหู่กับการเสียชีวิตอันน่าสยดสยองของหยุนกงหมิง อย่างไรก็ตาม พวกเขาก็เคลื่อนตัวไปยังบริเวณขั้วโลก หงทมินปรากฏตัวขึ้นข้างๆจางลั่วเฉิน นายหญิงคูซานบอกว่าคนที่เจ้าพบก่อนหน้านี้น่าจะเป็นชางลูกชายคนที่9ของปรมาจารย์ผี หงทมินพูดผ่านกระแสจิต ปรมาจารย์ผีเป็นบุคคลที่ทรงพลังของสารนรก เขาได้บรรลุร่างวิญญาณดึกดำบรรพ์เหล่าเทพในศาลสวรรค์ต่างก็ระวังเขา อาจมีเพียงชนชั้นสูงอย่างเทพจันทราเท่านั้นที่สามารถท้าทายเขาได้ ชางเป็นลูกชายคนสุดท้องของปรมาจารย์ผี เขาใช้ขุยวิเศษที่สามารถดึงวิญญาณออกไปได้หลายพันลี้ ใครมีพลังมากกว่ากัน ช้างหรือราชาอชุรันตัวต่อโลหิต จางลั่วเฉินถาม พวกเขาเชื่อมโยงกันในแง่ของความแข็งแกร่ง นอกจากนี้ราชาอาชุรันตัวต่อโลหิตยังเก็บฝูงตัวต่อโลหิต และตัวต่อโลหิตก็ทรงพลังพอกับราชาเซียน ในทางกลับกัน ช้างก็มีกองทัพผู้ติดตามราชาผี ถ้าจะสู้ก็ยากที่จะบอกได้ว่าใครชนะ บางทีราชาอาชุรันตัวต่อโลหิตอาจจะได้เปรียบถ้าเจ้าถามข้านะ หงทมินกล่าว จางลั่วเฉินไม่เคยเห็นราชาอาชุรันตัวต่อโลหิตในการต่อสู้มาก่อน แต่ในทางกลับกัน ช้างนั้นเป็นพลังที่ต้องคำนึงถึงเมื่อพิจารณาจากความสามารถของเขาในการครอบครองทิวลิปปีศาจที่น่ากลัว นางฟ้าเทียนจู่เหลือบมองไปที่หงทมินและจางลั่วเฉินเป็นครั้งคราว ด้านหลังผ้าคลุมสีขาวของนาง นางอยากรู้ว่าพวกเขากำลังพูดถึงเรื่องอะไรกัน ความอยากรู้อยากเห็นนี้กำลังฆ่านางแต่นางก็สู้กลับโดยบังคับตัวเองไม่ให้ถาม ขบวนรถแล่นต่อไปและเห็นศพของผู้ฝึกฝนระดับเซียนที่เสียชีวิตในการไล่ล่ากระบี่ของราชาศพมหาเซียน สิ่งมีชีวิตที่ไม่รู้จักบางตัวคงจะฆ่าพวกมันไปแล้ว พวกเขายังปะทะกับสมุนไพรเซียนซูมอร์ฟิกอีกด้วย องค์รัชทายาทตี้สู่ฉือชิงเสินจือและองค์ชาย14ได้ปราบและเก็บเกี่ยวพวกมันทั้งหมด ขณะนี้มีผู้ฝึกฝนเพิ่มอีก5คนในหมู่ของพวกเขา ผู้ฝึกฝนทั้ง5คนนี้คือขันทีชิเวียเย่กงหมิงและราชาเซียนขั้นที่9อีก3คน องค์รัชทายาทตี้ซูที่ส่งพวกเขาไปปิดผนึกรั่วซุยก่อนหน้านี้เมื่อรู้ว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นที่ดวงดาวจิตวิญญาณสงครามเขาจึงรีบกลับไปอย่างรวดเร็ว องค์รัชทายาทตี้ซูเป็นผู้นำในขณะที่ความมั่นใจของเขาเพิ่มขึ้นพร้อมกับพลังที่ทรงพลังมากกับเขา นั่นก็หมายความว่าพวกเขาเป็นคนแรกที่เก็บเกี่ยวสมุนไพรเซียนซูมอร์ฟิกเช่นกัน จางลั่วเฉินไม่ได้แข่งขันกับพวกเขาเพื่อแย่งชิงสมุนไพรเซียนซูมอร์ฟิกแต่เขากลับครุ่นคิดอย่างลึกซึ้ง โดยสงสัยว่าคุณชายเสินหยามาที่ดวงดาวจิตวิญญาณสงครามด้วยหรือไม่ เขารู้คำตอบอย่างเห็นได้ชัดคุณชายเสินหยาจะมาที่นี่ ไม่นานหลังจากนั้นทะเลสาบโลหิตก็ปรากฏขึ้นข้างหน้าพวกเขา มันเป็นทะเลสาบที่เกิดจากโลหิตของเทพ เสาหินสูงล้านฟุตตั้งตระหง่านอยู่กลางทะเลสาบมันใหญ่มากจนดูเหมือนกำแพงโผล่ขึ้นมาบนท้องฟ้า บดบังการมองเห็นของทุกคนโลหิตเทพในทะเลสาบนั้นแดงมากจนทำให้หัวใจหวาดกลัวเพียงแค่มองดู และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม
ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และหากมีสมาชิกท่านใดอยากสนับสนุนผมแล้วก็ มีข้อมูลอยู่ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ม้าที่เขาว่าเร็วยังแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อน